ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่มีข่าวสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเตรียมประกาศขึ้นราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานกิโลกรัมละ สี่ บาท ภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ส่งผลให้ร้านค้าโชห่วยและร้านค้าสะดวกซื้อหลายแห่งไม่มีของวางจำหน่ายจนทำให้ชาวบ้านร้านอาหารร้านขนมหวานเบเกอรี่ได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถซื้อน้ำตาลมาใช้ได้หรือหากซื้อได้ก็มีราคาแพงกว่าเดิมโดยร้านบางแห่งค่ะขายถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด บาทจากก่อนหน้านี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทโดยสาเหตุที่น้ำตาลทรายหายไปจากชั้นวางเป็นเพราะประชาชนแห่ซื้อมากขึ้นเพราะเกรงว่าจะขึ้นราคาและอีกสาเหตุค่ะบางร้านนำออกมาวางขายน้อยลงเพื่อเก็บไว้ขายในช่วงที่ราคาปรับขึ้นแล้วด้านนายสมชายพรรัตนเจริญนายกสมาคมค้าส่งปลีกไทยกล่าวว่าสถานการณ์น้ำตาลทรายตรึงตัวและราคาแพงเริ่มเป็นมา สองถึงสาม เดือนแล้วหลังจากราคาน้ำตาลตลาดโลกทะยานพุ่งสูงต่อเนื่องทำให้ผู้ผลิตน้ำตาลในประเทศหันไปส่งออกที่ขายได้ราคาดีกว่าแทนอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้สินค้าน้ำตาลทรายไม่ถึงกับขาดตลาดหรือหาไม่ได้แต่ต้องยอมจ่ายแพงขึ้นถึงจะมีของนั่นเองค่ะ